บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบสองเดือนมีนาคม ในหัวข้อเรื่อง บทเพลงรัก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม เสฟัญญาบทที่สาม ข้อที่เก้าถึงข้อสิบเจ็ดนะครับ พระธรรมเสฟัญญาบทที่สาม ข้อที่เก้าถึงข้อสิบเจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เออ ในคราวนั้น เราจะเปลี่ยนริมฝีปากของชนชาติทั้งหลาย ให้เป็นริมฝีปากบริสุทธิ์ เพื่อว่าทุกคนจะร้องทูลออกพระนามพระเจ้า และปรนนิบัติพระองค์ เป็นใจเดียวกัน บุคคลที่ทูลขอต่อเรา คือคนของเราที่ถูกกระจัดพลัดพรากไป จะนำเอาเครื่องบูชาของเรามา จากฟากข้างโน้นของแม่น้ำแห่งเอธิโอเปีย ในวันนั้น เจ้าจะไม่ถูกกระทำให้อับอายด้วยการกระทำซึ่งเจ้าได้กบฏต่อเรา เพราะในเวลานั้น เราจะคัดผู้โอ้อวดเห่อเหิมนั้น ออกเสียจากท่ามกลางเจ้า เจ้าจึงจะไม่เย่อหยิ่งจองหอง ในภูเขาบริสุทธิ์ของเราอีกต่อไป เพราะเรา จะเหลือแต่คนที่ถ่อมใจและเจียมตัวไว้ในท่ามกลางเจ้า เขาจะแสวงหาที่ลี้ภัยในพระนามแห่งพระเจ้า บรรดาคนที่เหลืออยู่ในอิสราเอล เขาจะไม่กระทำความผิด และไม่กล่าวคำมุสา และในปากของเขานั้น จะหาลิ้นที่ล่อลวงก็ไม่มี เพราะเขาทั้งหลาย จะเที่ยวหากินและนอนลงและไม่มีผู้ใดกระทำให้เขากลัวเกรง โอ้บุตรีแห่งซิโยนเอ๋ย จงร้องเพลงเสียงดัง โอ้อิสราเอลเอ๋ย จงโห่ร้องเถิด จงเปรมปรีและลิงโลดด้วยเต็มใจของเจ้าเถิดนะบุตรีแห่งเยรูซาเล็ม พระเจ้าทรงล้มเลิกการพิพากษาลงโทษเจ้าแล้ว พระองค์ทรงขับไล่ศัตรูของเจ้าออกไปแล้ว กษัตริย์แห่งอิสราเอลคือพระเจ้า ทรงอยู่ท่ามกลางเจ้า เจ้าจะไม่กลัวภัยพิบัติอีกต่อไป ในวันนั้น เขาจะพูดกับเยรูซาเล็มว่าโอ้ซิโยนเอ๋ยอย่ากลัวเลย อย่าให้มือของเจ้าอ่อนเพลียไป พระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกเจ้าอยู่ท่ามกลางเจ้า เป็นนักรบผู้ประทานความมีชัย พระองค์ทรงเปรมปรีเพราะเจ้าด้วยความยินดี พระองค์จะทรงรื้อฟื้นเจ้าใหม่ด้วยความรักของพระองค์ พระองค์จะทรงเริงโลดเพราะเจ้าด้วยร้องเพลงเสียงดัง คุณผู้ฟังครับที่สวนสาธารณะริมแม่น้ำอันเงียบสงบในบ่ายของวันเสาร์ ได้มีนักวิ่งได้วิ่งผ่านไป และก็คันเบ็ดตกปลาหมุนไปมาขณะที่นกนางนวลกำลังแย่งชิงปลาและก็ถุงมันฝรั่งทอดผมกับภรรยานั่งมองคู่รักคู่หนึ่ง พวกเขามีผิวคล้ำอายุน่าจะราว สี่สิบตอนปลายเธอนั่งจ้องมองดวงตาของเขาขณะที่เขาร้องเพลงรักในภาษาของตนเองให้เธอฟังโดยไม่มีทีท่าที่จะเขินอาย และก็เสียงเพลงนั้นก็ลอยมาตามลมจนทุกคนก็ได้ยิน คุณผู้ฟังครับ การแสดงออกที่น่าชื่นชมยินดีนี้ ทำให้ผมนึกถึงพระธรรมเสฟัญญาในตอนแรก คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมในยุคสมัยของเสฟัญญา ประชากรของพระเจ้ากระทำชั่วโดยการกราบไหว้พระเทียมเท็จ ขณะที่ผู้เผยพระวจนะและปุโรหิตของอิสราเอลก็เย่อหยิ่งและไม่นับถือพระเจ้าและใจความส่วนใหญ่ของพระธรรมเล่มนี้เป็นคำประกาศของเสฟัญญาว่าการพิพากษาของพระเจ้าจะมาถึงไม่เพียงกับคนอิสราเอลเท่านั้น แต่กับทุกชนชาติในโลกนี้ด้วย คุณผู้ฟังครับ กระนั้นเสฟัญญาก็ยังพยากรณ์ถึงเรื่องอื่นด้วย ในวันอันมืดมิดนั้นจะมีผู้คนที่รักพระเจ้าด้วยสุดใจเกิดขึ้นและสำหรับพวกเขาพระเจ้าจะเป็นเหมือนเจ้าบ่าวผู้ปิติยินดีในผู้ที่พระองค์ทรงรัก พระคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าด้วยความรักของพระองค์พระองค์จะทรงเริงโลดเพราะเจ้าด้วยร้องเพลงเสียงดัง คุณผู้ฟังครับ องค์พระผู้สร้างพระบิดานักรบ ผู้พิพากษา พระคัมภีร์มีชื่อเรียกมากมายสำหรับพระเจ้า นะครับ แต่จะมีสักกี่คนที่เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นนักร้อง ผู้ขับร้องบทเพลงรักให้เราฟัง ด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์เอง คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ปกติแล้วคุณมีภาพของพระเจ้าว่าทรงเป็นพระผู้สร้างเป็นพระบิดาเป็นนักรบ หรือเป็นอย่างอื่น และชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไรหากคุณคิดถึงพระองค์ในฐานะนักรัก และตัวคุณเองเป็นที่รักของพระองค์ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เป็นนักร้องผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ยินดีในบทเพลงที่พระองค์ทรงขับร้องให้ข้าพระองค์ได้ฟังเสมอ เป็นบทเพลงที่เสริมสร้างให้ข้าพระองค์หลายมีความหวัง ความเชื่อ และกำลังใจ จึงขอสรรเสริญและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมี คำถามเพิ่มเติมนะครับหรือต้องการติดต่อมายังทีมงานของเรานะครับผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เราเข้ามา ด้วยใจที่ทอม เราเข้ามา ต่อหน้าพระองค์ เราเข้ามา นมัสการพระองค์ เราเทิดทูนด้วยสุดหัวใจ เราเทิดทูนหมดสิ้นวิญญาณเราเทิดทูนนมัสการ พระองค์ ทรงเป็นทำนองให้เราได้ร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยใจชื่นบาน ทรงเป็นกำลังเมื่อยามท้อแท้พระองค์อุ้มชูให้เราก้าวไป แม้ในวันมืดมนพระองค์ทรงเป็นบทเพลง เราเข้ามา ด้วยใจที่ท่อง เราเข้ามา ต่อหน้าพระองค์ เราเข้ามา นมัสการ พระองค์ เราเทิดทูนด้วยสุดหัวใจ เราเทิดทูนหมดสิ้นวิญญาณเราเทิดทูนนมัสการ พระองค์ พระองค์ทรงนำตลอดวันคืนในยามสิ้นหวังพระองค์เข้ามา ทรงคอยดูแลไม่เคยทอดทิ้งพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ประคองทุกครา แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลง ยามเผชิญความกลัว เรานมัสการ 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 ยามมีอันตรายเรานมัสการ เรานมัสการ เรานมัสการทรงเป็นทำนองให้เราได้ร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยใจชื่นบาน ทรงเป็นกำลังเมื่อยามท้อแท้พระองค์อุ้มชูให้เราก้าวไป พระองค์ทรงนำตลอดวันคืนในยามสิ้นหวังพระองค์เข้ามา ทรงคอยดูแลไม่เคยทอดทิ้งพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ประคองทุกครา แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลง โอ้ โอ้